สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องช่างอัฐวาซาบิ วี สอง นะครับเดี๋ยววันนี้พามาปาดบ่าวาล์วนะครับของเวฟร้อยสิบไอนะครับ มาอันดับแรกก็ใส่แกนเข้าไปเลยมีดแรกนะครับก็จะเป็นมีดสิบห้าองศานะครับลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่มีดสิบห้าองศานะครับเอียงๆแบบนี้นะครับเอียงสิบเอียงสิบห้าองศานะครับ ก็ใส่เม็ดมีดเข้าไปเลยนะครับ ใส่มีดเข้าแกนปาดเข้าไปนะครับอ่า ก็ตั้งให้สุดขอบเนื้อบ่านะครับเลยไปนิดนึงนะครับให้มันโดนมีเนียมนิดเดียวนะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับก็ล็อกมีดได้เลยนะครับล็อกมีด ปึ๊บแล้วก็ปาดได้เลยนะครับปาดได้เลย ปาดไม่ปาดลึกเกินนะครับปาดเอาพอดีนะครับ ถ้าไปเปลี่ยนหลอดมามันเอียงเยอะก็ปาดให้ใกล้เคียงก็พอนะครับอย่าปาดแบบ จน จนน่าเกลียดอะครับจนวาล์วมันจมลงไปนะครับ อ่าปาดแค่นี้นะผมปาดแค่นี้นะครับแล้วก็เป็นมีด สิบห้าอ่าหกสิบองศานะครับนี่เฉียงเฉียงแบบนี้หกสิบองศานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลย อันนี้จะปาดมุมล่างนะครับปาดมุมล่าง มุมล่างก็แค่ปาดให้มันมาประกบกันก็พอนะครับประกบกัน อ่าหรือว่าเกือบๆนะครับนี่สะกิดนิดเดียว นะครับอยู่ที่เครื่องด้วย โอเคต่อไปก็เป็นสี่สิบห้านะมีสุดท้าย มีสี่สิบห้าหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ โอเคใส่เข้าไปเลยจะเป็นปาดมุมกลางนะครับ จะก็จะเป็นสามมุมนะครับถ้าต้องการสี่มุมก็จะเป็น มุมหน้าตรงด้านบนอีกนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับอันนี้วาล์วเก่าผมก็จะปาดเล็กหน่อย นะครับเพราะว่าลูกค้าใช้เป็นวาล์วเก่านะครับ วาล์วเก่าแบบเก่าน่าเกลียดเลย แต่ก็ตามงบมาแหละนะครับ อ่าอันนี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่นั่งรอได้เลยนะครับเรื่องปาดบ่านะครับ นี่ปาดมาหน้าตาลักษณะก็จะเป็นในรูปแบบอย่างนี้นะครับ นี่วาล์วก็จะเป็นวาล์วเก่านะครับตูดบานๆแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็สึกไปหมดแล้วนะครับ สึกจนจะหลวมอะครับทั้งที่ตรงนี้แน่นนะตรงนี้แน่นพอลงไปด้านล่างนี่หลวมแล้วนะครับอยากโยกนิดนึง ท่านวาล์วเก่าก็จะรั่วครับเราก็ต้องไปบดวาล์วนะครับแต่ระยะผมก็เคลียร์ให้แม่นๆเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องไปบดวาล์วอีกทีนะครับ แบบนึงกามาผมอยู่ไหนวะ อันนี้ก็จะเป็นวาล์วเก่านะครับ เนี่ยครับระยะเห็นไหม ระยะผมก็แบบนี้เลยนะครับ แม่นยำเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นวาล์วใหม่ก็ดีเลยนะครับไม่ต้องไปบดวาล์วให้เสียเวลาเลยนะครับอ่ะเห็นไหม เอาวาล์วเก่าก็ต้องไปบดนะครับอ่ะ คลิปนี้ก็เสร็จแล้วครับทำฝาง่ายๆนะครับเจบาวาล์วนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรก็รอติดตามชมนะครับฝากช่องสำรองผมไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไปเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมช่างอัฐวาซาบิขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ